สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามิ อาราธนาศีลเบญมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคัมมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรามีรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ทำถวายพระธรรมเทศอีกด้วยนะอาจารย์ ว่านะโมสามจบอีก
ถวายลงไป นะโม
ว่านะโมสามจบให้คุณคุณตาพาว่าก็ได้ เอาสีก็ได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อามากันเจวะ
อัมหากันเกวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ยากตานัง
ยากตานัง
กาลกตานัง
กาลกตานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
พระสงฆ์เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ถวายจับไหม
ภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของแด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับอย่าเพิ่งที่หลังอย่าเพิ่งถวายเดี๋ยวจับซื่อๆรับ ภัตตาหารกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่บิดามารดาครูปัชฌาย์อาจารย์ดวงวิญญาณของญาติญาติผู้ล่วงลับตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวรขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้ด้วยเถิดสาธุถวายวันนี้
สาธุสาธุ
ถวายด้วย
น่า กลัวก็กลัวอยู่ที่ยกเลยกลัว
เอาจิตไป
พากันกลัว
เอาจิตให้มันคิดตัว คือพ่อถอยว่าเอาน้ำไปตรวจท่านตรวจ
สาธุสาธุ สาธุสาธุ
เปิดนะเอา
วันนี้เป็นวันสำคัญ ของคุณโยมขนิษฐา บรรดาศักดิ์ เป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบ สี่สิบห้า ปีพอดีหลวงพ่อเห็นตั้งแต่ตอนเล็กๆวิ่งอยู่หน้า หลังบ้านนะเมื่อก่อนมีกุฏิกรรมฐานจากนั้นเต็มหมด กุฏิกรรมฐานเล็กๆนะที่สวยงาม ตัวเล็กก็จะวิ่ง เอาวันนั้นนอก หลวงพ่อคิดสิบปีพอพ่อจำได้ อยู่ก็ ตอนนั้นก็เป็นตัวเล็กเลยเนาะ ต้นขามมันต้นนั้นมันล้มล้มต้นขามมันก่อนจำได้นะมันมาตัดต้นขามอะไรตอนนั้นก็เห็นครับ เพราะนั้นโยมวันนี้ก็มีอายุมงคลได้ทั้ง สี่สิบห้า ปีพอดี ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่แปลงปกปักรักษานางสาวขนิษฐา บรรดาศักดิ์ขอให้มีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวรรณะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเจริญสาธุสาธุคำคูณคำคูณอยู่เย็นเป็นสุข ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะมีวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสี ริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังปะลังคำคุณคำคุณอยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืน สาธุ
เอาไปกรวดน้ำตั้งจิตบอกกับแม่ธรณี
หลวงพี่ตัวนี้ให้โยม